สวัสดีครับ ผมเป้ปกรณ์รถครอบครัว7ที่นั่งมาให้เช่นเคยนะครับ วันนี้จัดให้นะครับรถครอบครัวสวยๆนะครับ ทั้ง 4 คันนะครับ เป็นตัวท็อปก็มีนะครับ ตัว TRD ก็มี 2.4 2.8 มีให้หมดเลยครบจบที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับ สีดำสีเทาดำก็มี หรือจะเป็นสีบรอนซ์เงินสีสวยๆแบบนี้นะครับ สวยเนียนตาสภาพกริบๆเลยนะครับ ก็มีให้เช่นกันนะครับ มาที่นี่นะครับ คุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับ รถครอบครัวใครหาอยู่นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์ 0947894848 นะครับ เดี๋ยวเป้จะพาดูนะครับทีละคันแบบละเอียดเลยนะครับ พารีวิวนะครับ พาดูทุกจุดนะครับ ยันหัวน็อตเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆแท้ๆแน่นอนนะ ทุกคันนี้บอกเลยว่าสภาพรถสวยเดิมเกรด A นะครับ สีเดิมสภาพเดิมนะครับ รับประกันให้เลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเล่มโอนได้ 100%นะครับ สีเดิมแท้ไม่เคยเคลียร์นะครับ ไม่มีเรียกว่าอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันนะครับ เริ่มกันก่อนเนาะรถครอบครัวคันแรกผมจะเริ่มจากตัวท็อปเลยนะครับ ตัวท็อปสีดำ TRD SPORTIVO นะครับ ได้เป็นตัว Mac TRD นะครับ เดิมแท้โรงงาน แม็กจะเป็นปัดเงานะครับตัดกับตัวสีดำนะครับ ไฟหน้าแบบ bi-beam นะครับ LED นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ติดมาให้พร้อมกับกระจกข้างนะครับ จะได้เป็นไฟแบบ LED นะครับ สีโทนรถเป็นโทนสีดำนะครับ ได้สีดำมาทั้งหมดเลย เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ ค่าตัวของเขานะครับ ป้ายแดงนะครับ ราคา 1,790,000 บาทนะครับ แต่วันนี้ขายนะครับ เหลือแค่ 1,100,000 บาทนะครับ ได้ 2.8 นะครับ ตัว TRD SPORTIVO นะครับ ราคาหายไปประมาณ 700,000 ถึง 800,000 บาทนะครับ เรียกว่าคุ้มๆเลยนะครับ คุ้มมาก แต่สเปคบอกเลยว่าคุ้มกว่าเดิมก็คือในเรื่องของเลขไมล์แค่ 85,000 โลนะครับ ไมล์ 85,000 โลนะครับ ไฟหน้าเดิมๆ ไม่แตกไม่ร้าว โครงสร้างรถเดิมๆ กระจังหน้าสวยๆหล่อตัว TRD นะครับ พิเศษคือกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับ สีดำเมทัลลิกนะครับ ถ้าเป็นตัว Fortuner ธรรมดาหน้าเขาจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ เป็นโครเมียม 3 ชั้นธรรมดานะครับ อันนี้คือความแตกต่างที่เห็นในชัดแล้วก็เรื่องของพวกแม็กนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของพวกกระจังหน้านะครับต่างๆเนี่ยได้เดิมแท้สวยสมบูรณ์นะครับ ตรงช่องรับลมนะครับจะเป็นลายถักรังผึ้งนะครับลายถักรังผึ้งสีดำนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับไฟตัดหมอกไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับเหลี่ยมสันคมต่างๆสภาพเดิมเลยนะครับ แล้วก็แม็กนะครับ ตัวนี้เขาจะได้แม็กนะครับเป็น two-tone นะครับแม็ก two-tone คู่หน้าดิสเบรกนะครับยางปีใหม่ปี 23 นะครับยางปีใหม่เลยนะครับแม็ก TRD แท้ๆนะครับ เรียกว่าเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อสภาพเดิมโช้คสีแดงนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาในเรื่องของการรับน้ำหนักความ balance นะครับของตัวรถนะครับอย่างดีนะครับบันไดข้างบันไดเหยียบจะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำกันลื่นอย่างดีเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นพับได้ไฟฟ้าและปรับได้แบบไฟฟ้า 4 ทิศทางนะครับราวบาร์ด้านบนติดตั้งมาให้ครบเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งมาให้ครบเลยนะครับ ฟิล์มนะครับรอบคันติดตั้งมาครบเช่นกันนะครับ ฟิล์มติดมาครบนะครับ หูจับประตูจะได้มาเป็นโครเมียมนะครับ โครเมียมนะครับ พร้อมกับ ตัวออปชันด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีเรื่อง roll bar แล้วก็เสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะครับ แบบใหม่แล้วนะครับ ติดตั้งมาให้ครบนะครับ ด้านท้ายของเขานะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ เครื่อง 2.8 นะครับ 2.8 Sigma 4 TRD Sportivo นะครับ ประตูด้านหลังเปิดได้แบบไฟฟ้านะครับ ยางอะไหล่ต่างๆ อยู่ครบเดิมสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์เลยนะครับ ประตูไฟฟ้านะครับ กดปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดออกมานะครับ สวยน่าใช้นะครับ1,100,000เท่านั้นนะครับ ผ่อนงวดประมาณ 20,000 นะ ใครสนใจรถครอบครัวจัดมาได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ สภาพเดิมเม็ดโอเม็ดอาร์ต่างๆ เดิมแท้สวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์เลยนะครับ สภาพรถเนี่ยเดิมกริบนะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขายซีต่างๆ โครงสร้างเดิมแท้นะครับ สภาพรถเดิมกริบนะครับ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังดำแดงนะครับ นี่คือตัว TRD นะครับ เบาะพับได้นะครับ 60 40 แบบนี้นะครับ โครงสร้างสวยๆเดิมๆนะครับ ไปปิกนิกได้หมดเลยนะครับมาดูกันออปชันภายในเบาะแถว2นะครับ เบาะสามารถจะพับนั่งพับนอนได้นะครับ เบาะเป็นดำแดงนะครับ นี่คือ TRD พลังมีแขนมีมาให้ครบเลยนะครับ มีปลั๊ก fast charge นะครับ มาให้เช่นกัน ดีไซน์ด้านในนะครับ จะได้มีได้มาเป็นปลั๊กนะครับ AC 220 โวลต์นะครับ1 Channel นะครับ ด้านหลังติดตั้งมาให้พร้อม Power Outlet นะครับ หรือปลั๊ก 12 โวลต์ติดตั้งมาให้กระเป๋าจิงโจ้ พร้อมหูคิ้วหูแขน 2 กิโล มีให้ครบเลยนะครับ กระจกได้เป็นไฟฟ้าออโต้ทั้ง 4 บานนะครับลำโพงนะครับ 4 ดอกรอบคัน เครื่องเสียงกระหึ่มนะครับ แล้วก็โครงสร้างรถสวยเดิมทั้งคันเลยนะครับ Smart Entry ติดตั้งมาให้ครบนะครับ งานด้านในดีไซน์นะครับตัว TRD นะครับเบาะไฟฟ้าเป็นดำแดงนะครับเบาะดำแดง push start ก็เป็นสีแดงพร้อมวงแหวนเป็นโครเมียมนะครับมี cruise control มาให้นะครับ นี่คือตัว TRD นะครับ cruise control ไม่พอพร้อมออปชันในเรื่องของตัว Paddle Shift Gear นะครับใส่เกียร์ที่มือก็ได้เลยนะครับ หรือนะครับถ้าอยากจะเข้าแบบตรงมือเหมือนเกียร์กระปุกก็ได้เช่นกันนะครับเบรกมือ manual โหมดการขับขี่จะมีโหมด 2 โหมดคือโหมด Eco และโหมด Sport นะครับ2โหมดการขับขี่เลย Auto Off Traction Control ป้องกันการล้อฟรีล้อเลื่อนเท่าไหร่ก็มีมาให้ครบนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแบบมีปีกสีดำแดง bucket seat นะครับเบาะนี้เป็นเบาะที่ปรับในเรื่องของการอุ้มสรีระของเราการโค้งอย่างดีเลยนะครับรถสวยเดิมสมบูรณ์นะครับเบาะไฟฟ้านะครับและเลขไมล์นะครับอยู่แค่ 85,000 โลนะครับ ไมล์ 85,000 โลนะครับ TRD Sportivo มีจอมาให้ครบนะครับมีจอนะครับจอพร้อมกล้องด้านหลังเครื่องเสียง JBL แท้ๆนะครับเครื่องเสียงนะครับ 4-5 หมื่นนะครับติดตั้งมาให้ครบ Air Auto นะครับระบบควบคุมนะครับ ความเร็วลงทางลาดชันนะครับหรือขึ้นลงขึ้นเนินมีมาให้ครบ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวขับ 2 ขับ 4 4 wheel drive มีมาได้มีให้หมดเลยเลือกได้นะครับเลือกการขับขี่ได้หมดเลย สวยคุ้มค่าน่าใช้ใครหาอยู่นะ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ TRD คันนี้นะครับ โทรมาที่นะครับ 0947894848 นะครับมาดูหน้าเดิมๆที่ไม่ใช่ TRD แต่สเปคเหมือนกันนะครับ ต่างแค่ออปชันแค่นั้นเองนะครับ มาดูกันนะครับ คันนี้เลยนะครับทะเบียน 5712 สีดำนะครับ Fortuner ราคาถูกกว่านะครับ ประมาณ 150,000นะครับได้ตัว 2.8 ตัว V ปี 19 นะครับ ไมล์120,000นะครับ สีสันผิวพรรณรถนะครับ สภาพเดิมกริบนะครับ เดิมกริบเลย เป็น Sigma Four เหมือนกันนะครับ ราคาถูกกว่า 2.8 ด้วยนะครับ ประตูท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ เหมือนกัน ออปชันนะครับ บอกเลยถ้าใครไม่ซีเรียสว่าต้องเป็น TRD บอกเลยว่าคันนี้ก็คุ้มนะครับ เพราะราคาถูกกว่านะครับ ออปชันภายในเหมือนกันต่างกันตรงสีเบาะแม็กนะครับ แล้วก็พวกไฟหน้าไฟตัดหมอกที่ต่างกันนะครับ กระจังหน้าต่างกันนะครับ ด้านในเป็นงานสีส้มนะครับ สีส้มๆนะครับ สีสว่างๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ นี่เดิมๆเลย สวยๆแบบนี้หัวน็อตเดิมนะครับ สวยเดิมนะครับ คมๆแบบนี้นะครับ ได้ไปบอกเลยว่าคุ้ม ไฟท้ายเดิมช่วงล่างต่างๆ เดิมแท้สวยสมบูรณ์นะครับ ยางอะไหล่ใหม่กริปนะครับยางอะไหล่ใหม่กริปเลย ใครหาอยู่นะครับ TRD คันนี้บอกเลยว่าสวยตอบโจทย์นะครับ เชื้อเพลิงก็เติมดีเซลเท่านั้นนะครับ เติมดีเซลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ดูด้านในนะครับ งานด้านในนะครับ ได้มาเป็นเบาะไฟฟ้าพร้อมกับนะครับ พร้อมกับกระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ central lock ครับเกิน 20 มันจะล็อกให้เองออโต้ push start จะเป็นสีดำพร้อมแหวนโครเมียมนะครับ cruise control มีมาให้ paddle shift เกียร์มีมาให้เกียร์ออโต้เบรกมือ manual นะครับ เครื่องเสียงเหมือนกันนะครับ เครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นของDIVX นะครับ ไม่ใช่ของ JBL นะครับAir Auto นะครับ พวงมาลัยเป็น Full Option ไมล์120,000นะ ค่าตัวนะครับ ค่าตัว 979,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 17,000 18,000นะ ใครชอบรถครอบครัวอยากได้ตัดทักหาโทรหาเป้ได้เลยนะครับ เบาะเป็นสีส้มๆ สว่างๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สวยคุ้มค่าน่าใช้นะครับ ใครหาอยู่จัดมาได้นะครับ เดิมแท้ทั้งคันสวยๆ แบบนี้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ มาดูกันต่อนะครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียม 3 ชั้น พร้อมไฟหน้าแบบ bi-beam ไฟตัดหมอกนะครับตัดกรอบด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ มาดูคันนี้จะได้เป็นโทนสีเทาดำสีพิเศษจะหายากหน่อยนะครับ บนท้องถนนไม่ค่อยมีนะครับ เป็นสีที่ต้องเพิ่มเงิน 20,000นะครับ ถ้าซื้อป้ายแดงนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อกระเป้นี้ไม่ต้องรอนะครับ ได้รถเลยแล้วก็ไม่ต้องดาวน์นะครับ ประวัติดีเคดีก็ฟรีดาวน์ได้นะครับ ให้ดูนะได้สีเทาดำนะครับ สภาพรถสวยเดิมเงางามนะครับ เดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมแท้สวยเกรด A เลยนะครับ ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ด้านในนะงานด้านในไปบอกว่าโคตรใหม่นะครับ โคตรใหม่เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ราคา 949,000 นะครับได้ตัว 2.4 ตัว V นะ สวยจริงนะครับสวยเลยสภาพกริบนะครับเกรด A นะเกรด A เลยนะครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ ด้านท้ายสวยเป็น Sigma Flow นะครับขับ 4 เช่นกันนะครับ ขับ 4 เช่นกันนะครับประตูด้านท้ายเป็นไฟฟ้านะครับชอบคันไหนถูกใจคันไหนอยากได้เอาไปใช้งานติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับที่เบอร์ 0947894848 นะติดต่อหาเป้โทรหาเป้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับ เบาะแถว2นะครับตรงนี้นะครับพับได้นะครับพับได้นะดึงนะครับดึงปุ๊บนี่เลยเรายกขึ้นแบบนี้ได้เห็นไหมครับ ให้รถมาเราบอกเลยว่าดีไซน์มาให้คุ้มเลยจะ5ที่นั่งก็ได้และตรงหลังนี้เอาไว้เป็นปิกนิกเก็บของนะครับไปครอบครัวได้หมดเลยนะครับสวยคุ้มค่าน่าใช้ ราคาถูกกว่าเดิมด้วยนะครับ ใครชอบรถครอบครัวคันนี้จัดมาได้โครงสร้างของน้องน็อตดูเดิมๆนะครับเดิมๆเลยเห็นไหมครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับขอรายได้2เท่าของทั้งหมดนะครับ ถ้า Fortuner ต้อง 30,000 40,000 นะครับรายได้นะเพราะว่าต้องมีพอลดราคามัน 900,000 เกือบล้านนะครับ ผมอยู่ที่เสรีไทย 68 กรุงเทพมหานครนะครับเป็นรถที่คัดเกรดมาให้แล้วนะครับต้องเกรด A ต้องเดิมเท่านั้นนะครับถึงจะเอามาขายแบบนี้ให้ได้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับมาดูกันนะครับสีสุดท้ายคือสีเทาดำนะครับนี่คือรถที่ว่ายังไม่ติดจองนะครับ คือมาบอกเลยว่าช้าหมดอดนะครับ ผมทำสัญญาได้ทั่วประเทศไทยนะครับทุกอาชีพออกได้หมดนะครับมีที่ตั้งชัดเจนมีพนักงานตรวจสอบได้นะครับ ก็ออกรถได้เลยนะครับมีประวัตินะครับผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตนะครับเกินปีผ่อนดีผ่อนตรงวงเงิน 50,000 ถึงแสนออกได้เหมือนกันนะครับ ติดต่อสอบถามเป้ได้เลยที่เบอร์ 0947894848 นะครับเป้จัดให้นะครับคุณได้รถสวยๆไปใช้แน่นอนนะครับ พอยกขึ้นเห็นไหมครับเบาะด้านหลังพอยกขึ้นเห็นไหมมันจะกว้างแบบนี้เลย จะปิกนิกกลางเต็นท์ไปได้หมดนะครับรถครอบครัว ช่วงล่างต่างๆสภาพเดิมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องคุณภาพคุณสบายใจเลยซื้อกับเป้คุณสบายใจเลยว่ารถคุณสวยแน่นอนนะครับถูกใจแน่นอนนะครับ งานด้านในนะครับได้เป็นโทนสีน้ำตาลนะครับโทนสีน้ำตาลตัดดำตกแต่งด้วยลายไกด์วูดนะครับ ตกแต่งด้วยลายไกด์วูดนะครับมีจอมีแอร์ออโต้นะ เครื่องเสียงกระหึ่มแน่นอนนะครับมี paddle shift เกียร์นะครับคันนี้ไมล์แค่108,000 โลนะครับ push start มีมาให้ครบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือ manual นะครับโหมด eco โหมด power traction control นะครับตัวนี้จะไม่มี auto off มาให้นะครับ ที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของแบบ ดับสตาร์ท save พลังงานนะครับไม่มีมาให้ตัวนี้เป็นตัว 2.4 เบาะไฟฟ้ากระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ ดูงานได้เลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับ ปลั๊กนะครับปลั๊ก AC มีมาให้ ครบเลยนะครับพึ่งพยางนะครับ ไฟดาวไลท์นะครับต่างๆแอร์ด้านหลังติดตั้งมาให้ครบนะครับเรียกว่าออปชันให้มาคุ้มและครบเลยพัดลมนะครับนี่เห็นไหมมีให้หมดนะครับไฟเป็น LED ด้วยไม่ใช่ไฟดาวไลท์สีส้มนะครับ ออปชั่นคุ้มๆนะครับรถครอบครัวใครหาอยู่นะติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับดูสิครับความสวยความหล่อความน่าใช้ของเขา มันถึงเป็นมือหนึ่งนะครับที่ขายดีที่สุดตลอดกาลนะครับ Fortuner นะครับมันจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่นะครับก็ขายดีนะครับนาทีนี้ต้องยกให้เขาจริงๆนะครับใครสนใจรถครอบครัวนะติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับรถครอบครัวมีสีดำสีเทาสีบรอนซ์เงินนะครับตัว TRD มีให้เลือกหมดเลยอยากได้ทำยังไง ติดต่อหาเป้นะครับที่เบอร์ 0947894848 นะครับทักไลน์ดีโทรหาเป้ได้เลยนะครับ วันนี้บอกเลยว่า FC ทุกคนครับ รถครอบครัวนะครับมาหาเป้คุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนการันตีให้เลยนะครับรับประกันให้เลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเล่มนะครับมีให้ดูนะครับเล่มมีให้ดูนะบอกเลยซื้อขายโปร่งใสตรงไปตรงมานะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องคุณภาพคุณสบายใจได้ไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถนะครับเตรียมเงินเตรียมเครดิตตัวเองให้ดีนะครับไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรโทรมาหาเป้ได้นะครับถ้าติดแบล็คลิสต์บูโรไม่ต้องโทรมาครับไม่ต้องเสียเวลากันนะครับบอกตรงๆเลยเนาะอ่ะใครชอบนะครับรถครอบครัวแบบนี้กดติดตามไว้นะครับกดติดตามทักแชททักไลน์หาเป้ได้เลยนะครับ24 ชั่วโมงนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเป้ยินดีให้บริการนะครับอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ใกล้กรุงเทพปริมณฑลนะครับ อยากดูรถตัวจริงนะครับ สามารถไปดูได้ที่เสรีไทย 68 นะครับหรือจะคอวิดีโอดูก็ได้นะครับหรือนะครับจะให้ผมไปทำสัญญาที่บ้านก็ได้เช่นกันนะครับได้หมดเลยนะครับเรียกว่าสมัยนี้สะดวกสบายนะครับดูคลิปจบนะครับชอบคันไหนจิ้มเลยนะครับแล้วก็โทรหาเป้นะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับให้ไว้แล้วนะครับได้รถสวยไปใช้นอนวันนี้เป้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณ FC ทุกคนมากที่ดูมาจนจบนะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ